Drone active.
อ้าวอีล่า
อะไรวะ เฮ้ย
อะไรพี่
พี่โหนเข้าพี่ตบได้ไง อะไรวะ เกมยูบิซอฟ เลย
Biohazard container securing pause. Take out the hostile. Your access to the biohazard container. Time expires in ten seconds. Five seconds to go. Op four, last stop standing. Friendly's victorious.
วู้ฮัลโหลมาตเชี่ยตกใจมีคนดักอยู่แค่คนเดียว
Disabling electronics.
ปิดหมดปิดหมด
Device is going dark.
Spotted.
จบแค่นั้น
Your location has been compromised. One op four.
โอเค
Op four located a bomb. Protect it. Five seconds left.
Pushing basement.
Op four eliminated. One op four remaining.
Can you open?
Loading new bag.
Drop the defuser.
โอ้
One op four remaining.
อยู่ในควัน
ที่แอฟริกอะ
นั่งเข้ามากับสายควัน
อุ้ย
เกือบ เดี๋ยวตายได้ไง
โดนยิงอ่ะถามได้
ตานครับเราไม่มีจุดให้อามารุโดดไป
โปเตโต้
You located.
กูมาหาเคสทำไมกูเจอวอล์กวะ
นี่อะเคฟ
บอกตาย
ปล่อยเหอะแม่งยิงได้ มุมเดิมเลยสอง ควาย
มีเพื่อนมาดู
จื้อมึงออย
เอาแล้ว
เกมบั๊ก
Op four last operator standing.
บักแหละไอ้เหี้ยเกมเอ๋ยกูกูเล่นตามกระโปงหัวร้อนเลยไม่ได้ยินเสียงตีนตัวเองก็
ไม่วะ
มีปะ
โดนเกือบโดนยิงตูดอะ
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เกิดอะไรขึ้น
เจ็ดพัน
ทันละ
ไอ้
หน่อยทันหน่อย
ไอ้สัตว์
ฮ่าฮ่า
Defuser is active. Protected at all.
นั่นแหละหัวร้อนไงเลยเลิกเล่น
สวย
Op four neutralized.
ไม่หนีมาเล่นโบย
Success.
อ้าว โอ้ยเข้าแล้ว inside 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 ใส่เอใส่เอ
อยู่เพื่อนเลย
Using a bomb. You need to disable their defuser.
อ้าว
Op four, last operator standing. Disable the defuser.
แย่โลด กดส้นตีน กดตีน
ไม่ให้ใครแย่งของกูประมาณเนี้ย
The defuser has been destroyed.
มันมันบอกของกูอะ ที่ได้ยินอย่างเงี้ย
มีการมีการหันไปหาพี่แซคเลยแล้วก็หันกลับมาหันไปหาพี่แซคเข้าดิเข้าดิอารมณ์แบบเข้าดิเข้าดิ
เอาละเอาละวันนี้
จะรอเพื่อนอย่างเดียว
ต้องโม้เหรอ มาจากไหนวะ
สโมกเอาซ้าย เข้าไปแล้วนี่วะ
บีมอยู่ไหมบีม
เมื่อกี้มีอินจูนตัวหนึ่งฝั่งนู้นสองตัว
นะเมื่อกี้เมื่อกี้บีมถามหาพี่อ่ะแต่พี่หาย
ทามมิ่งกันดีจริงๆไว้สองคนนี้ ถามจริง
Op four last stop standing.
โอเคไม่
Op four eliminated all
Nice try.
ไม่โดน
Nice try แล้วพี่ มาช้าไป
อยู่ในห้องห้องเล็ก
แป๊บแป๊บแป๊บเมา
Op four last operator standing.
ตัวท้ายอยู่ไหน
Defuser is online and active.
โอ้ย อ่ะอยู่นี่
ไหน
โอเค
ไปแล้ว
รู้เรื่อง
อยู่กับฟัง กลับไป
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่ต้องช่วยเล่นเลยไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยเล่นเลย
โอ้
อืม
One friendly operator remaining.
สวย
อะ
Bomb defused.
สวยวะ
Mission successful.
<laughs>
สวยวะ
ตายจัด
High all the time
อะ
ยังสวย
เบรกไม่ทันเบรกไม่ทัน
kill you
<laughs>
เบรกไม่ทัน
เสียงห้อย อุ๊ย อะไรข่าวมี
ไม่มี
โอเค
แล้วมันเข้าแล้ว ไปไหนเหรอวะ
ห้องไหน
รอเข้าอยู่
Op four, last operator standing.
Uh, gridlock. Yep, there. Good job, Ella.
Op four eliminated.
พระอิฐกลับลงไปแล้ว
ระวังวิ่งนะ
โอ้โห เต็มเต็มเลย
ก็บอกแล้ว บอกแล้วอ่ะ
อาสัตว์
หลังกระจกมีล่าง
อืม
One friendly operator remaining.
เอาไอ้เหี้ยเอ้ยเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้
<laughs>
พระอิฐ
Ten seconds left.
ซ้าย
Planting, planting.
Five seconds left.
Planting, buddy.
Deployed. Op four, last operator standing.
ติดสปอตมาติดสปอตมาติดสปอตแล้ว
Defuser located. Protect the bombs and disable the defuser. Friendly destroy the defuser.
เออ
เย้
Nice.
Mission successful.
แตกละอ๋อรีเลือดให้หน่อยได้เปล่า
ไม่ต้องรีละจังหวะนี้
ระวังเข้าคานแถบนะซ้ายตัวนึง
Four last stop standing.
ขวา แนกติก
Bomb has been located.
Etik, Etik, Etik.
วู
สวย
Nice one.
้
Op four eliminated.
ไม่กล้าขยับเลยเฮียเลือดเหลือสอง
<laughs> I am a one hundred H P อ่ะ no you know
No
<laughs>
I don't know anything now.
อ่ะสิบตัวอะครับ โอ้โห น้องๆ
เฮ้
เอ๊ะดูหน้าด้วยดูหน้า จะไปดำน้ำปลูกปะการัง
ทำไมไม่ยี่สิบตัวเหมือนไอ้คนนั้นวะ